สวัสดีครับ วันนี้ไต๋ด่องจะพาไปตกปลากันนะครับ รอชมผลงานกันได้เลยนะครับ
วิตามินมาแล้ว
วันนี้พาน้องสาวมา มาทำอะไรวันนี้ไต
มาเล่นน้ำ
มาตกลูกเหยื่อ
มาตกลูกเหยื่อ ไว้ลูกค้าพรุ่งนี้
พาน้องมาตักฝน
ป่าน้องมาเดือน
พาน้องมาเรือน
รอชมผลงานก่อนนะครับอย่าเพิ่งสรุปว้าว
มาดูฝนตกกลางทะเล ไปเรือนปลอมเมื่อนี่ว่าแต่ปีปลื้อหรอก ได้ไหมพี่กิ๊ดมีไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้องตกปลาเยอะๆนะ
Wait, you have to wait, huh?
I I don't have patience
เอาไปนั่งข้างเบ้าเลยไปนั่งข้างเบ้าเลย
นั่ง นั่งนั่งอ่
I cannot
ทำไมพี่ยังกินยางเอาเลยอยู่
า อ่านั่งลงนั่งลง sit down sit down เออ
มันต้องใจเย็นการตกปลา
เก่งมาก
น้อยนะครับ
เก่งมากค่ะ สุดยอด ขาทำไมคะ ไม่ยืนน่ะลูกเดี๋ยวหล่น ไม่ยืนนั่งลง
ไม่ไม่เยอะ
นั่งลง เดี๋ยวตก
เอาหรือยื่นก็ได้เลยเต้เอาเอา
ช่วยพี่เอซิสเร็วเป็นกำลังใจพี่เอซิสหน่อยเร็ว
เอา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  ไหวไหมเอายกอัดมาอัดมา
อัดขึ้นมาอัดขึ้นมา
โอ้ย
เอา
อัดขึ้นมา
มีมามี
อัดขึ้นมา
เก่งมาก เก่งมากเลยลูก
เอา
บอยอยู่ไหน
ท่านใจแข็งนี่ว่า
บอย
ตอนนี้แหละ
เอาเอาเอา
เฝ้าตอนนี้เฝ้าแต่ไตดองแล้ว
มุดมาเลยมุดมา
เอาอีก
โอ้ยหมดหมดแรงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เอาแรงมาอีก
หมดยังอ่ะหมดแรงยัง
ไอ้ ตะขอตะขออยู่ไหน
สู้ไหม สู้ อย่าไปแพ้
เออ
อย่าไปแพ้ใครตายกี่เม็ด
ไม่ช้าบอยอยู่ไหน
เหลืออีกกี่เม็ด
ตะขออยู่ไหนไต
พี่พี่พันกันนี้บอกดูดิ
ด้วย
You want this one in, huh?
น้องจะกินน้ำเหรอลูก
ไม่ไม่
นั่งดีๆค่ะลูก โอเค
เอซิสสู้
เดี๋ยวบอนั่ง
หมดยัง
ๆหมดแรงยังลูก
แรงยัง ได้แล้ว
เอซิสหมดแรงยังครับ
ได้แล้วยังครับ ยอมไหม
ไม่ยอม
ยอมไม่ยอมยอมได้ยังไงไอ้ซิดนะปลาตัวแรกของวันใส่ลงเรือกี่เม็ดลูก
อ๋อ
อีกประมาณยี่สิบเม็ดอะ
เอาหมดไป
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
อย่านอนแล้ว
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอ ตัวใหญ่ไหมครับพี่เคน
ใหญ่ตัวใหญ่
กี่กิโลอุ้ยจ้ะ
ห้ากิโลหกกิโล
เล็กตัวเล็กไม่ใช่ตัวเล็กอย่าบังอย่าบังเดี๋ยวผมตายคลิปไป
โอ้
โอเค
โอ้ย
มาแล้วครับ
ว้าว
ตะขอดิ ตะขอดิเดี๋ยวนะเย้
เอซิสโอเค
เก่งมากค่ะ
เอาชูไว้ชูไว้
Oh, yolk's out.
โอ
เอาชูไว้
้
สุดยอดไหมเบ้า
น้องขอถือหน่อยได้ไหมใคร
เอามามาให้คนใส่ไอ้ต๊อกใส่กูก่อน
ไปนั่งไปนั่ง
มานั่งมานั่ง
มาแล้วโอ้ยว
อีกด้านอยู่อะเดี๋ยวบาด
ยกมือด้วย สุดยอด
ฝีมือเจ้าหลานนะครับวันนี้ ส่งเจ้าหลานมานะครับ
อะไรคะลูกถ่ายถ่ายด้วยกันไหม
เย่ไหม
เหนื่อยเลย
เหนื่อยเลยเหรอโอ้โหใครทำไรบ้าวะ
ได้กี่ตัววันนี้จะเอากี่ตัวลูก
เอากี่ตัวกันนี่สักสิบตัวนะหวะนะ
รำ
สายมือก็มานะครับ
กินคามือเลย ตัวไม่ใหญ่
ให้น้องดูด้วย
โอ้ยดอกดอกแดงด้วย
ไหน
นี่
ว้าว
ไอ้สวิงดิไอ้ตะขอดิ นี่นี่
โอ้เร็ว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 
ตะขอหน่อยตะขอหน่อยจะหลุดแล้ว
อะไรข้อเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาอะไรพี่ดอง สวยอะตัวสีส้มเย้ไหมอยู่ปลาเลย
ตักกับตักกับเชือก
นี่ครับ
ให้น้องซื้อดีดิ
เอา
ดีได้น้องดีได้ตอนนี้น้องซื้อได้
เป็นไง
ให้กับไตดิ
สุดยอด เล็กครับ
หันมาทางนี้มั้ง
นี่นะ
รอบนี้อาขออัดนะเบา
เอาไหม มา มา มาเร็ว ไปล้านเลยล้านมา
ยืนยืนยืน
ยืนยืนเลยอะปักไปอะ
อัดเองอัดเองเลย
ไวไหมยืนไวไหม
ช่วยลั่นไหม
ช่วยแล้วไปกันเดี๋ยวมันป้าไปทางล่าง
พี่กินได้ไหม ได้ไหม
โอ้ยไกลอะไรหลุดมานั่นคุณ
เปียกกันเลย หมดอาลาดเอาดังหมดเก่งดังหมดเก่ง
ไกด์ลายล่องหลุดแล้ว
เอาดังหมดเก่ง
มันเปล่าเปล่าเออตาล่อตาล่อ
อ่ะ
ไกด์ลายล่องหลุดแล้ว
เปียแจ๊หักขาดเลย
สลัดนี่ว่าใช้หลานทำ
อ้าว
นั่นนั่นนั่นอันอันหัวเรืออันกินด้วยด้วยบ่อนั่นนะ
ไม่รู้อ่ะ
เชือกไฮไลท์นะ
ไหนโดนแตกไหม
โฟมแตกเหรอ
แตกแล้วอะตึงแล้วอะ
ไปได้
แตกไหม
ตึงแล้วอะ
เอาดึง ไปดึงเร็ว โฟมแตกแล้วไปดึง
ดึงเลย
พี่กิ๊ดได้เหยื่อเหรอ
ผมยังอยู่ปะ
โฟมยังอยู่ไหมอ่ะโฟมโฟมแตกไหมอ่ะ
ผมเตะ
ฮะเอาไปแตกตีไม่กินไม่กินนักไหมอ่ะไม่เบาเบาปล่อยไปเลยยกสูงสูงอืด
นี่วันเหรอคะ
อืดอืด
สู้ๆเขาสู้ๆเขาลูก
อาการมันเป็นยังไง ไหนบอกอาดิ
กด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 ปลากดปลา
มาทั้งตัวแล้วอ่ะเลี้ยงทั้งตัวแล้วสู้ไหมลูก
ต้องมีอะไรไหมในนี่ติด
มันเป็นสาขับตรงนี้ มันผัดไปมันผัดไปบังหินไงมาแล้วมาแล้วดู
สีอะไร
ตัวใหญ่เว้ยสีดำสีน้ำตาลมาเลย
มาสวิ่งแล้วสวิ่งสวิ่ง
ไม่ใช่ธรรมดาเว้ยตัวนี้
รู้งานแล้วรู้งานแล้วตะตะข้อตะข้อ
ว้า
ยกเลยได้ปะยกออกไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นคุณ
โอ้
คุณเดี๋ยว
ว้าว
ฝีมือหลานบ่าวนะครับ
ตัวเท้าก็เลยนะ
นี่ครับ
อยู่ตรงนั้นก่อนลูกมามีอยู่นี่ค่ะมามีอยู่นี่ค่ะนี่ไงค่ะ
อยู่ตรงนั้นก่อน เป็นไงมั่งเอซิส
สุดยอด
นี่ไงมามีอยู่นี่ค่ะ
บิ๊กวันค่ะ เป็นไงมั่งเอซิส
ไปไหน
ปวดแขนนะลูก
หายมัน หายอยากแล้วค่ะ
หายาก
หายอยากยังลูก
หายอยากแล้วค่ะ เอาอีกสักสองตัวนะเอซิสนะ
เอาอีกไหม เอซิสเป็นไงมั่งวันนี้ ประสบความสำเร็จไหม ได้กี่ตัวสองตัว
ลูกศิษย์คนใหม่ไต๋ด่องร่องตูด
กลับบ้านแล้วพอแล้วสองตัว
พอแล้วสามตัวครับ
สามตัวได้กับข้าวแล้ว
ได้กุศลาดตัวหนึ่งแล้วก็ปลาเก๋าสองปลาเก๋าดอกแดงสองครับ
ว้าว
พอแล้วครับปวดแขนหลานปวดแขนแล้ว
ปวดแขนแล้วเหรอลูก เอาหมอนวดไหม
เมื่อกี้ยืนแบบนี้เลยแม่เมื่อกี้ยืนแบบนี้เลยทำได้แบบไหนเมื่อกี้
ไหนยื่นแบบไหนนะแบบนี้อะ
ทำได้แบบไหนโอ้ยยืนปวดแขนเมื่อกี้
โอเคกลับบ้านกัน
โอเคกลับบ้านครับผม บ๊ายบาย รอชมคลิปหน้าครับผม ไต๋ด่องร่องตูดครับผม
ถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะเบซิส
จะเปิดเอาปลา เปิดไม่ออก
I I go around five but they are not
ตะขออยู่ไหนฮะ บอกเข็มหน่อยได้ไหม
หืม
ลงไปตั้งลงตั้งขวาลงกัน
โอ้เต็มห้องเต็มห้อง
เรียนรอย วันไม่ร้อยเลยเอาแล้ว
ตัวเนี้ยตายปะตายไหมตาย
ได้ได้ได้ผมตักขึ้นเลยได้หมดแล้วยับไปอะไรวิ่งก็ไปได้ไหมอ่ะ
เอาไปทอด
สองกอง
อ่า
แป้ไอซิดนี่ผลงานวันนี้นะครับ อัดสองตัวเลยสองตัวใหญ่ ๆ สนุกไหมลูก ตัวนี้ยังเป็นอยู่เลยไอซิด
ต่อ ไม่ใช่ไหม
โอ้ย
ตัวนี้
จะเอาไปอะไรกันไร
ได้ขูดหินขูดอะไรมา
น่าจะเข้าซาก
นี่นะวิ่งไม่อุไรตัว
ผลงานของเอซิดวันนี้นะครับ
ระวัง
นาวิ่ง